ถึงเวลากูแล้ว
ซองลูกซองถึงเวลาลูกซอง
โป้งไอ้เหี้ยโอ้โห
พี่หัวเกือบขาด
ว้าว อืม อืมมึงยังจะดิ้นไหมเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่นะ
อืม
จิ้มแล้วทีทิศ
ยังจะดิ้นอยู่
เฮ้ย จิ้มเอาเหี้ยพุ่งแม่งหน้าไปแล้ว
อุ้ยเชี่ย
ใครว่ามันพังลงมาบ้างกูให้สิบบาท
เชี่ย
กูยังไงก็ลงเหรอ
ไม่พังเขาว่าไม่พัง
โอเค
เฮเขาได้สิบบาทมาฮัลโหลสามสิบแล้วนะสามสิบแล้วนะเขาจำนะ
บอกกับยี่สิบ
เขาจำนะสามสิบแล้วนะ
เกิน เฮ้ยตัวไหน
ตอนนี้ตอนนี้น้ำได้เลเลแพ็คแฟมิลี่แล้ว
นี่
<laughs>
ใครว่ามันคานออกมาบ้าง
สามสิบโอเค เขาว่าไม่ ไม่มีหักลบใช่ปะไม่มีหักลบใช่ไหม
มี
มีตอบผิดตอบผิดเสียสามสิบ
เอาไม่เอาเขาไม่เดางั้นเขาไม่เดาแล้วไม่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 
อะไรวะดินปืนอีกแล้วเหรอ
ไม่เขาพอใจในสามสิบบาทแล้วเขาจะไม่ตอบอีกต่อไป
มึงคิดว่ามึงจะได้จริงเหรอ
ได้จริง ฮัลโหลไม่เคยโกหก
อือหือ
ให้
เฮ้ยเก็บไงอ่ะ
ให้โอกาสพูดใหม่
วายมันเก็บได้แค่แปดช่องเองเหรอวะ ปีนออกไปเลยจิว
ต้องซื้อกระเป๋าเพิ่มหรือเปล่า
มาดิมันกุมท้องแล้วเนี่ยกินยา
ไอ้แจมรู้ได้ไงวะเชี่ยกูไม่รู้เลย
เฮ้ยแดนเสียจัด
ทำไมไม่รู้เว้ย
<laughs>
เชี่ยนี่ขนาดมึงไม่ใช่จิวเนี่ยมึงยังรู้แทนมันเลย
เชียร์
เชี่ย
แกเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้ทาโร่
God of อาร์ อี
<laughs> God of อาร์อี
God of อาร์ อี เจเนปี้ไงเจเนปี้ไงเป็นไงล่ะ
จริง อันอันนี้เรื่องจริงยอมรับเลย
จริง เชียร์
มีหนึ่งหนึ่ง อาร์ อี แจนว่าที่หนึ่งอ่ะ
เชียร์
เนี่ย เฮ้ย
โอ้ย โอเค อุ้ยเชียร์
ทำไมผีมันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยวะ
ดูท่าดิ
เฮ้ยมึงจู้กูเหรออืม
มันวนไม้อยู่
อืม อืมเอ้ยตาตายแล้ว โผล่มา
<laughs> ฮัลโหลแบบเล่นไปด้วยกลัวไปด้วย
มายังมายัง อืม
โอเค
อืม อืมเฮ้ยเอ้ย
เนี่ย ให้คนดูอินไปด้วยนะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยมันจะลุกมาไหมนะมันจะลุกมาไหมนะ เฮีย
มึงสวมบทบาทหน่อยดิ
อันนี้ ช่องช่องพี่ทาโร่
มึงสวมบทบาทเป็นจิวหน่อยดิ
<laughs> ไม่ได้ช่างปลาเส้นฮาโล
นี่ไงกูได้คลิปหนึ่งคลิปแล้ว